สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เด้งและ
น้องไอ
นางไงนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามีอะไรเอ่ยดูสิน่ากินไหม
เจลลี่
เจลลี
แล้วก็วุ้นมะพร้าว
่ แล้วก็วุ้นมะพร้าวด้วยอ่ะมา แต่ก่อนที่เราจะมากินโชว์วันนี้เนอะดูน่ากินไหม น่ากินมากเป็น 3D นะเป็นรูปปลาอยู่ข้างในจริงๆด้วยนะอ่ะมาดูคำศัพท์กันก่อนเนาะ
ASMR
มาก่อนที่เราจะมาโชว์เสียงกินด้วยคลิปเสียง ฉะนั้นเรามาดูคำศัพท์กันก่อนเนาะโอเคไหม อ่ะคำศัพท์คำแรกไอคิดว่านี้อะไรเนี่ย เป็นวุ้นรสอะไร
มะพร้าว
เป็นวุ้นรสมะพร้าวเนาะ
น้ำตาไหล
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร coconut milk
Coconut milk
แปลว่ากะทินั่นเองเนาะ milk coconut milk แปลว่ากะทิเนาะโอเค ไอลองพูดสิ
Coconut milk
โอ้ยน่ากินน่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก เอามาคำที่สองคำว่าอะไรนะอ๋อนี่ไงอ๋ออันนี้มันคือ เจลลี่ใช่ไหม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า jelly
Jelly
jelly อันนี้เป็น jelly jelly รส ไม่รู้ว่ารสอะไรนะแต่ว่าเป็นรูปดอกไม้ข้างในอ่ะฉะนั้น ดอกไม้เนาะ
รสสตรอเบอรี่แน่
เออไม่เรียกสตรอเบอรี่หรือเปล่าอ่ะฉะนั้น เยลลี่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า jelly
Jelly
jelly โอ้เป็น 3D ข้างใน
Jelly
อันนี้เป็นรูปดอกไม้ ฉะนั้นดอกไม้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้จำได้ไหมดอกไม้
Flower
flower แปลว่าดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ
Flower
มันเป็นใสๆด้วยเนาะ แล้วก็มีเป็น เหมือนเป็นดอกไม้ซ้อนอยู่ข้างในอะนะ โอเคนะ อันนี้ สุดยอดนี้สวยมาก ต่อไปอันนี้ เจลลี่นี้น่ากินมาก เจลลี่อันนี้คือเป็นรูปปลาข้างในเห็นไหม ฉะนั้นปลาข้างในเขาเรียกว่าอะไรไอ้
Fish
fish
จำไม่ได้เหรอเราเอาสาลาย
fish Fish แล้วก็มีรูปอะไรนะ อีกอันหนึ่งข้างในเห็นเป็นสาหร่ายใช่ไหมสาหร่ายทะเล เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้จำได้ไหม seaweed
Seaweed
แปลว่าสาหร่าย seaweed แปลว่าสาหร่ายเดี๋ยวให้โชว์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 ให้สวยงาม
Seaweed สาหร่าย
น่ากินมากเลยไอ้
เฮ้ย มันมีแบบใสๆแบบกลมลูกกลมๆด้วย
เห็นไหม ทั้งหมดนี้กินได้หมดเลยนะคะ กินได้หมดเลยเนาะ เห็นไหมสวยไหมเนาะ ครบ5คำแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอทวนก่อน คำแรกคำว่า jelly
Jelly
แปลว่า เยลลี่
Lily
คำที่สองอันนี้ทำจาก
วุ้น
กะทินะกะทิใช่ไหมเขาเรียกว่า
วุ้น
coconut milk
Coconut milk
คำที่สองแล้วนะ ต่อไปคำที่สามคำว่า ดอกไม้ ดอกไม้ใช่ไหมดอก
Flower.
flower คำที่สามคำที่สี่ตัวอะไรอยู่ข้างใน มีตัวอะไรคำที่สี่ตัวอะไร
Fish.
ปลา fish
Fish.
fish ปลา แล้วก็มีอะไร
Fish.
สาหร่ายทะเลด้วยสาหร่าย
ใช่
สาหร่ายเขาเรียกว่า seaweed คำสุดท้าย
Seaweed.
seaweed
Seaweed.
เอาแล้วนะ ครบแล้วนะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มกินกันแล้วนะคะ
อย่าพึ่งต้องออกก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เห็นแต่ปากกินกันเนาะ โอเคไหม
อ้าว
เราจะเป็นไม่ให้เห็นหน้าเนาะ เราจะกินปากกันงั้นเรา
บ๊ายบา
bye bye ก่อนสวัสดีสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
มากินกันเลย